สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตสำหรับสิทธิพิเศษผู้ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ว่าจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง คุ้มค่าขนาดไหน เพียงแค่หลักร้อยเนี่ยได้รับอะไรเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอ ไปติดตามในคลิปนี้ชนแก้วกันครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency cryptocurrency ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกที่จะให้การสนับสนุนช่องของผมนะครับ โอเคเรามาพูดถึงสิ่งแรกนะครับก็คือการให้กำลังใจทำคลิปต่อนะครับ เพื่อนๆสมาชิกกลุ่มนี้จะได้รับ emoji นะครับเอาไว้คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง ต่อไปเป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะครับก็คือสาวกเหาฉลามมากกลุ่มนี้ได้รับอะไรบ้าง หนึ่ง เพื่อนๆจะได้รับการวางแผนเทรดจากผมทั้งในเชิงเทคนิคและวางแผนเทรดจากข้อมูล Onchain Data ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปเทรดทั้ง Spot และก็ Future ได้เลยนะครับ และที่สำคัญผมจะนำข้อมูล Onchain ที่สำคัญอัปเดตไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเท่านั้น และยังไม่พอวางแผนเทรดข้อมูล Onchain แล้วยังมี Signal ในการเข้าเทรดเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยในบางช่วงด้วยนะครับที่มันน่าเข้าเทรด ผมจะอัปเดตไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเหาฉลามเท่านั้น เพื่อนๆสามารถเปิดดูหน้าช่อง YouTube ของผม และไปดูในชุมชน และไปเทรดกันได้เลย ข้อมูลจะอัปเดตในนั้นในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆกลุ่มนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆ และกลุ่มถัดไปก็คือเหาฉลามชวนคุยนะครับ กลุ่มนี้ก็คือจะเพิ่มเข้ามาก็คือมี Discord นั่นเองนะครับ เอาไว้ถามเกี่ยวกับปัญหา แต่ว่าการอัปเดตข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยผมจะอัปเดตในชุมชนสำหรับสาวกเหาฉลามทั่วไปเนี่ยก็สามารถดูได้อยู่แล้ว ผมว่าเหาฉลามทั่วไปก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นสายเปย์นะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรก็ได้เปย์ผมเฉยๆนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษทุกอย่างที่ผมได้พูดมานั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะกำไรรวยเละเทะอะไรแบบนี้ครับผมมองว่าการเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับมุมมองต่างๆ เพื่อเอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับในการเข้าเทรดรวมถึงอาจจะมีความเสี่ยงที่ต่ำลงมานะครับใครไม่รู้จะเทรดยังไงสำหรับ crypto ที่มีความผันผวนที่สูงเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาข้อมูลหรือแผนเทรดของผมเนี่ยไปวิเคราะห์เพิ่มเติมในมุมมองของตัวเอง ผมมองว่าน่าจะสามารถอยู่รอดในตลาด crypto ได้อย่างยั่งยืนได้ อาจจะไม่ได้รวยอู้ฟู่หวือหวาขนาดนั้นนะครับ ผมจะเตือนเพื่อนๆอยู่เสมอว่า mindset คือสิ่งที่สำคัญนั่นเองสำหรับใครที่เทรดกับผม ยังไงใครอยากจะเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม ก็สนับสนุนช่องของผมได้เลยนะครับ ที่สำคัญสุดท้ายถ้าเพื่อนๆมองว่าเพียงแค่ สามร้อย บาท แล้วมันไม่คุ้มค่าเนี่ยไม่โอเคเลย เพื่อนๆก็ไม่ต้องสนับสนุนผมต่อก็ได้ ลองดูนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่าแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ